สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวสก๋อยกับป้าตาลเนาะสาวสก๋อยบ่ค่อยสบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็ยังปวดปวดหัวอยู่เนาะแต่ก็บ่ทันได้บ่ถึงขั้นว่าเป็นไข้มีแต่แบบปวดหัวธรรมดาซื่อๆมื้อนี้ลุงเอากล้วยมาให้พ่อแม่พี่น้องไปแต่น่ากินดีนี่หนูชอบแบบนี้ลุงลูกตะอ๊อแต่แอะนี่หนูมักมาก <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปให้นุ่มๆเขาก่อนเอาสุกไปก่อนหนูจะกิน <laughs> อันนี้ปิ้งนะปิ้งใส่เตาเนี่ยกำลังดีเลยกำลังเหิมเหิมเดี๋ยวเอาไปให้หนุ่มรอแป๊บนึงค่ะเอาสิเดินทางไปกับลูก <laughs> ลุงได้สิขาวสวนสาวสก้อยสิไปนำดะลุงว่ามีหน่อไม้ขึ้นเยอะเนาะสาวสก้อยกะอู้อยากไปหาหน่อไม้ดีแต่ว่าสาวสก้อยกะกินยาไปได้เนาะกะยังโอเคอยู่แต่กะสาวสก้อยกะสิไปตัดเอาหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องไปหาหน่อไม้เข้าป่านี่มันคือเป็นเป็นเมียกที่สาวสก้อยถนัดสุดเลยเนาะหาหน่อไม้เข้าป่า <sighs> สาวสก้อยอย่าติดลิขสิทธิ์เมื่อกี้นี่มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยากเห็นจอนนี่เนาะมีพี่พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าอยากเห็นจอนนี่จอนนี่ให้เห็นบ่ได้หรอกจอนนี่ปัดโต <laughs> ใส่เสื้อนะครับนี่สู้เข้าไปด้วยเพราะว่าสาวสก้อยสิมาถ่ายน้องจอนนี่กับน้องตาเนาะ <laughs> น้องตาโอ้ยให้เบิ่งแน่คนหล่อค่ะ
ครับ
สวัสดีพามาเฮ็ดงานนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิรุเป็นตาทรงดอดอยู่อะ
รอดครับ รอด
น่ะดอดครับเพิ่นน่ะเฮ็ดงานได้วันจักบาท <laughs> มันละร้อย
สี่สิบเดือนแล้ว ไม่มีหรอกขอยวันละร้อยนะ
เอามาเฮ็ดอันนี้ซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีกว่าอยู่บ้านเตะพุ่นเตะเตะเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เริ่มอันนี้เนี่ยเด้มาอยู่กรุงเทพสี่หามือได้แล้วบ่สี่หามือ
สิบ
อ๋อสิ
ตั้งแต่วันที่สิบสิบมื้อนี้นะ
อ๋อ เริ่มเริ่มเริ่มไซขึ้นมาแน่แล้ว <laughs> อยู่บ้านตากแต่แดดว่าเฮ็ดเฮ็ดหน้าบ่ฮะ
เห็นหน้า
เออ
เห็นหน้ากับไทยนาแล้วก็วานเขาแล้วน้ำท่วมตายเบิด
แต่เสียดายเออแล้วก็อันนี้ใหม่บ่อันนี้บ้านใหม่บ่หรือจังได
วานไม่ก็บ่อ๋อ
อ๋อ
มันเบิดมันเบิดฤดูมันนอกจากไปดำ
อืมมื้อนี้เอื้อยก็บ่ค่อยสบายแน่นะบ่ค่อยปวดหัวมาสองสามมื้อได้บ่ได้ว่าฝากน้องตาเนาะฝากเบิ่งฝากดูแลแหน่เด้อน้องจอนนี่นี่เป็นน้องน้องบ่ฮู้ว่าน้องจักปี
รุ่นเดียวรุ่นเดียว
หรือว่าเป็นน้องเจ้าอีก
เป็นบ่
เป็นน้องน้องเออเอื้อยมันผู้ดุนเดียวกับเจ้าเอื้อยมันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปี
อืม
สาม
เออจ้ะดุนเดียวกันเอื้อยเอื้อยพออีป๊อปปีเด้นี่ก็สิน้องแบบน้องสองสามปีสินะสองปีสาม
ละปีเนี่ยมั้ง
เออ ฝากในจัดการด้วยการเฮ็ดอีงานอีหยังบ่ถือว่าได้เด้อบ่ว่าให้ได้วันละร้อย <laughs> ให้งานวันเฮ็ดงานวันละร้อย
ได้ซื้อโทรศัพท์อยู่เป้าหมายมัน
เออโอเคเดี๋ยวเอื้อยสิไปอันนี้ก็ไปตัดหน่อไม้ก็
โอ้ลุงยังอยู่เนาะแต่ลุงบ่อยู่นะ
เรายังบ่ทันได้เมื่อสิ้นเดือนพุ่นแหละ
ไทยบ้านเมื่อวานนี่เราได้เงินเท่าไรบาท
<laughs>
ลายที่พ่อเลือกมาหมดแล้วที่ที่
ไปเดี๋ยวเราไปตัดหน่อไม้กัน สาวสก้อยเอากล้วยไปกินที่ลูกเอามากินดิสาวสก้อยเอากับเขาวีหนึ่ง ไป สาวสก้อยยังไม่ทันได้กินข้าวแต่สาว เป็นบ่อยากกินข้าวกินน้ำ ก็ได้เอากล้วยมากิน น่ารักแท้
ทุเรียน
อ๋อได้ได้ทุเรียนมา ไปเดี๋ยวเราไปเขาสวนกันอีกแล้วดีใจเด้
เขารอบเย็น
เขาสวนรอบเย็น รู้สึกว่าสาวสก้อยไปกับพี่อะเนาะใส่พนักงานไปเยอะๆจนบ่ไหวลูกเอ้ยหนูจนกลับมา <laughs> กลับมาก่อนมันจะป่วยเลย
สู้ไม่ไหวใช่ไหม
จ้ามันหนูนั่งรถได้จ้าหนูเมื่อยหนูก็เลยแบบโอ้ไม่ไหวแล้วก็กลับก่อนแล้วมัน มันปวดหัวมากเลยปวดหัวหนักมาก โอ้ยพี่น้องกระดังกระดังสิออกไปเนาะนึกพอว่าถ้าเก็บหน่อไม้เอ้ยเก็บหน่อไม้ตัดหน่อไม้มามันต้องนึกอยากแกงเนาะสาวสก้อยก็เตรียม เอายานาคไปก่อน เพิ่งนึกนึกได้ว่าอยู่บ้านมีใบยานาค อยู่กรุงเทพอยู่เมืองไทยนี่อุดมสมบูรณ์สำหรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีหัดใบยะนางอยู่ ปลูกอยู่เด้มดิมดูอะ เยอะผักเยอะแน่ ฮู้เต็มอยู่ สาวสก้อยสิรูปรูปรูปเอา ใส่กระตา ใส่กระสอบ โมเมนต์น้อยๆเด้อเยอะ ใส่กระสอบ พอได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยนี่ก็เยอะมากเด้ เต็มอยู่ หูพี่ตะไบยานะไป หอสวนแล้วอุ้ยลมเย็นดีอะดิ สาวสก้อยมากมากอากาศเนี่ยนี่ลมเย็นแฮงลุงเราเฮ็ดที่นี่ที่ใส่ขวด <laughs> น่ารักอะดิ ไป เดี๋ยวเราพาไปเอาหน่อไม้ พี่นุ่นรออยู่ เราสิเอาเอาหน่อไม้ไปแกงกินเนาะ เดี๋ยวสาวสก้อยกะสิ มาสาวสก้อยกะสิเก็บ เก็บพริกไปใส่แกงหน่อไม้ ตัดเอาซ้ำพอแกงเนาะเพราะว่าเราบ่เอาหลายเดี๋ยวสิกินบ่หมด เพราะว่าเอาไว้รอบหน้าพอได้มาใหม่อีก <laughs> พอได้มาใหม่อีก จักหน่อยดุ้งกลับบ้านบ่ได้มาเด้ จ้าดู
ยาวเนี่ยเอาไหมเนี่ย
บ่เอาก็ได้จ้าดูเอาแต่ อันนี้ก็ได้ โอ้มันยาวว่าท่านยาวค่ะปานใดเนาะ
นั่นดิ
เอาเด้อนึกหนูนึกว่ามันยาวแฮง นี่แดดนอนนิดหน่อยจังซี่เดี๋ยวแกงแซ่บมีมีแหนงน้ำ
นี่นะ
จ้ะ นี่ เราฮักเอาไปเด้อนี่แหนงมันนี่ แกงอร่อย สาวสกอยหมักไปแกงแหนงมา แต่ขี้ข้านตะปอกเท่านั้นแหละแต่ตอนแกงกินหาแซ่บ
ออกยากเนาะน้อย
จ้ะ ใส่กระสอบ นี่เดี๋ยวจะสีนี่แกงแซ่บ
เก็บ
อู้หนูเหน่ง ใส่ด้วยจ้ะเดี๋ยวเราไปปอกเดี๋ยว
หักไหมเลย
จ้ะตัดตัดเดี๋ยวทูสิตัดมา
แล้วก็ยาวหนีเลย
โอ้ ยาวหมดเลย นี่ มันเป็นแบบกระดานขันห้าป้าไว้มันก็แก่แก่ถิ่มไปซื่อๆเนาะลูก
ใช่
มันมันเป็นแบบกระดาน เฮ้ยยุ่งเยอะ
กำลังยาวเลย
จ้ะ สียาวหมดละ พ่อเดาว่าจ้ะ
ฮะ
พ่อบอกคำนี้
เดี๋ยวเขาอยู่
เอาอีกจักสองสามอันกับพ่อนะ
พอนี่ เดี๋ยวเขาอยู่ไป
อ๋อ
เขา ไหน ที่ไหน
<laughs> เยอะจริงๆเลย กระด้างขึ้นก็ได้ได้ พี่ กระด้างแตกแนงขึ้นมาเต็ม อาทิตย์หน้านี่ก็ยาวเบิดแล้วนี่
ครับเดี๋ยว
ฮ่าหนักแต่ได้ดุ้งเอ้ย
โอ้ยยาวเกินได้เนาะ ฮะ
จ่ายยาวเกิน เพราะอะไรค่ะเดี๋ยวหนูสีอันนี้
พอเลยใช่ไหม
หนูสีสองจ้ะเพราะอะไร สองให้มันเบา
คนรุ่นนี้ไม่ได้ไปดู
มีดก็โคมโคมเลย เดี๋ยวจะหิวนะ
เบื่อที่ยุ่งเลย
เดี๋ยวเราก็สิไปเก็บผักกระแยงกับเก็บผักคะ อ่านี่ก็ยังเยอะได้เลย โอ้เก็บ ป่ะ อ่าขนาดว่าอันนี้เนี่ยนี่ดู อุ้ยหนูเห็นหยาแล้วหนูอยาก เอามั่วมามั่วมาปล่อยเลย
หนูอ่ะ
<laughs> ยาวแห้งดิ ดอกเก็บยอดกระถินน้ำมันงามได้ <laughs> งามแห้งดิแต่หยอดงามๆดุ้งแล้วตัดแล้วตัดหญ้า แล้วก็ตัดยอดกระถินน้ำเลย ภาษาแห้งร้ายได้นี่
เอ๊ะเขาเขียวอ่ะ
อุ้ย จ้ะ
เขาเขียวอ่ะ
หัวปีป่ะจ้ะอ๋อ มาเอาลักดู เพราะว่าเขาบ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังกิน
ยายนะแค่หัว
เก็บยอดกระถิน ไปนำ อ๋อมันมันแก่แล้วเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูไปเก็บผักกระแยงก่อน งามแห้ง น้ำจนขึ้นหอดเฮ้ โอ้ยหอมเด้ขนาดเด็ดแต่ก็ยังหอมหวนหวน น้ำท่วม น้ำสิท่วมผักกระแยง อ้ายยุง หอม แกงกินแซ่บๆเลย ผักคะกำลังยอดอ่อนเดี๋ยวซาสุก็สิไปเอามีดตัดเนาะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บก่อน เก็บพริกไปใส่แกงหน่อไม้จัก ห้าหกหน่วยเนาะ มีฮอดลำขมุกเลยพี่น้อง <laughs> จักอุดมสมบูรณ์ส่ำใดเนาะมีฮอดลำขมุก แต่ว่าอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นต้นเอียงต้นบุกเหมือนกันบ่จ้ะลุง
บุก
บุกอ๋อ
บุกบุกกินหัว
จ้ะ บ่ได้เก็บตอนมันจะมันเหี่ยวเนาะ
มันแก่มันเหี่ยว
มัน มัน
เน่า
มันเน่าจนมันจะเน่า สิได้เน่ามาเด้อ
เขาไม่ค่อยเข้ากันไงเที่ยวไม่ค่อยทำอะไรกิน
จ้า บ่ค่อยมีคนเข้ามาเด็ดเนาะ มีแต่พี่เหมือนแกมาเฮ็ดกับข้าวก็ เด็ดเอาแต่ยามเฮ็ดกับข้าวเนาะ
ใช่
จ้ะพอได้จ้ะลุง
พอแล้ว
จ้ะพอแล้วพอใส่ใส่แกง
เอาเกลือเลย เอาวะ
มีอยู่บ่
เอาเนี่ย
เอา
เอาเนี่ยเอาเนี่ยลูกนี่
เอาสักสองสามลูก <laughs> เอาทุกอย่างจริงๆนะดอก
ไว้เสียทิ้งเนาะ
จ้ะ <laughs> เก็บไว้มันก็แก่ถิ่มไปเนาะเราต้องเก็บเอาไปกิน ต้องส่องหาโอ้นี่ <laughs> ส่องต้องส่องหา โอ้ ผักสดๆจากสวน นั่งผักคะบัดนี้ ได้ผักคะได้กะ ไปแกงกินได้กันเฮาวัดนี้ ย่างมาเก็บผักคะต่อ อู้ เก็บผักคะแบบบ่ต้องใส่อันนี้โอ้ตายแล้วนั่น น้ำปักมือเลยเนี่ย มันก็ดังเป็นเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้มันก็เลยเก็บง่าย ถ้าใส่เก็บบ่ได้เด้อ <laughs> บ่ได้เอามีดตัดเพราะว่า ลุงลุงแกเอามีดตัดอยู่พู้น อึบโอ้ย กลัวโดนมือ ถ้าจวดมื้อนี่ สิกินแกงหน่อไม้บ่แซ่บก็ปานนี้แหละ พอแล้วจ้ะดู
พอนะ
จ้ะ เอาบ่เอาเยอะเอาอย่างละน้อยละน้อย กินครั้งเดียว แต่ว่าหน่อไม้น่ะคือสิกินได้ครั้งอยู่ <laughs> แต่ว่าหน่อไม้เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวประกอบ
จ้ะ
เดี๋ยว
ครบแล้วสามอย่าง สี่อย่าง ครบจบของการแกงหน่อไม้ได้เนาะ จะเอาไป พี่นุ่นเพิ่นซื้อซื้อของทาเพิ่นซื้อเฮ็ดซื้อหยังเนาะ ไปแกงกินกับพี่นุ่น นี่ หน่อไม้เฮา ดูเป็ดกระสอบ เฮาผ่าแห้ง <laughs> ดุงจะสิใส่บูทขึ้นรถเลย
ว้าวแห้ง
<laughs> ผ่าแห้ง เฮาเอาของปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะเก็บ ผักเก็บอีหยังเพราะว่าเฮาดีบ เฮาอยากมันคำเพื่อเฮาสิไปแกงกินอีก เฮาได้ผัก อย่างนิดอย่างละหน่อย ไป เดี๋ยวไปแกงหน่อไม้กินนำกัน หอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง อึ๊บโอ้โหหนักเต๋อไปอยู่ ดุงเราเอารถไปจอดไว้ข้างนอกเนาะเพราะว่ามันบ่มีหม้องจอด ซาสกอยเอาหน่อไม้เขามาก่อน ก็จะเดือเตปอกผักเนาะให้ดุงเราถือเข้ามา จ้าเอ มาแล้ว <laughs> ข่อยนั่งหน่อย สวัสดีพี่นุ่น
สบายดีเด้อบ่ได้ไปไส
ได้พักผ่อนเนาะวันอาทิตย์
นอน
ขนาดพักผ่อนวันมื้อคือดูเหนื่อยแท้
เมื่อยแต่ว่านอนหลาย
นอนได้โอ้ เดี๋ยวเฮาสิมาปอกหน่อไม้กัน
โอ้ย ได้อีหยังแหน่มานี่
กะครบ
ครบสูตร
ครบทุกอย่างครบทุกอย่างเฮามีแต่ต้มแกงด้วย
แกงอย่างเดียว
จะมีคือปลาแดกเกลือเป็นว่าอยู่ว่าหลายคน
นี่ครบ
<laughs> นึกว่ามันมีเกลือปลาแดกนี่งานเขาแล้ว
ตั้งใจไปเอาลงใหม่มาแล้วนี่
อยากกินแกงหน่อไม้เจ้าหูบอกขอท่านกินข้าวขอท่านกินข้าวแต่สาวผู้
ได้ แกงแซ่บๆเนาะ
กินแต่ขนม
เลยเฮ็ดไปซื้อเฮ็ดอะเฮ็ดอัน
อาจะสิเฮ็ดเนาะ เอ๊ะพี่นุ่นซื้อเฮ็ดมาทาได้ แกงแบบบานๆเฮาโดดบ่ต้องใส่หมูใส่เป็ดอ่ะ
แม่น แกงแบบลาวๆ
เดี๋ยวเรามาปอกหน่อไม้กัน
เจ้าสวยกล้วยทอดแบกมาใหม่มา บ่ได้ไปใส่อยู่ห้องโอ้ยมือไป
เออ
ซื้อเป็นซื้อมาม่ามากิน คือได้กลับมาคนเดียว
บ่ไหวเมื่อยสิสิป่วยเอาที่ข่อยค่ะข่อยได้มา
เวียนมึง เวียนมึงในคลิปกูกับว่าถ้าเป็นกูเป็นตายเด้อ กู
แบบว่าเฮาไปลบไปลบมาลบไปลบมาไง
ไปบ่รอด
ลบไปลบมาแต่ว่าเขาจะเราพาอยากไปเที่ยวไง
เออ
วันนี้เฮาบ่เมื่อยที่เฮาไปตั้งแต่กรุงเทพพี่ร่างกายเฮาบ่ไหว
นี่นี่นี่อันนี้น้อยนี่แกง
นี่แหละ ข่อยฮักอันนี้หน่อยมาเลยสี่หาเนง
อันนี้น้อยนี่แกง
นี่แม่ปะดะ
นี่น้อยนี่คือ
สิได้แต่มันมีบ่เยอะ
อันน้อยมีบ่ได้เนาะ
อีกอย่างหนึ่งข่อยก็เออข่อยเอาแต่ตัวตัวสองกอสามกอหนึ่งเผาไปเผามาเด้อย่ามันค่ำ
ก็ว่าอยู่คือว่าคือเหิงแท้เดี๋ยวมันสิค่ำ
อย่ามันค่ำก็ได้ดี ดีแต่มื้อนี้บ้านอาทิตย์แต่โดนบ่ตีถ้าใส่แห้งบ่ทันได้ฮอดดอก
เอาปอกใส่ใส่ถุงเลยเดี๋ยวไปเอา นี่มันไปซื้อ ไปเซเว่นไปซื้อมามามากับโต๊ะลงกินเอาเว้ย
เออต้มมาม่ากิน
กินบ่
เออนะเฮ้ยกินมันสิแซ่บบ่กินคนเดียว
อืม น่ะมาม่ากล้องนึงนี่กิน
เออ เออเดี๋ยวกล่องซาสก้อยสิตก
นี่เบิดแต่อันนี้ นี่ก็แช่เขาไว้ อ๋อปอก
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาอันนี้
ปอกแล้วใส่นี่
เฮาเฮาแกงแกงแล้วเฮาก็ต้มต้มแบบต้มฮ้อนไปซื่อนะ
อืม
ปกติเอามากิน
เออต้ม
จักหน่อย
ต้มมันจืดเลย
ต้มให้พอมันอันนี้จืดซ้ำหนึ่ง
ต้มมันจืดจำหนึ่งเดี๋ยวเอามาจืดกินได้ละ นี่
มาเขาเบื่อแล้วบ่
มาเรียบร้อยแล้ว
อ่าเตรียมแล้วเตรียมรอถ่า
เตรียม เตรียมพร้อม
ครบ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินแล้วก็จังนั่งเมากับจังบ่เลิกเนาะอยู่บ่เลิก
เออ ยังว่าอยู่ มาง่ายบ่เนาะ ยันมากคนนี้มาเด้อ
ตอนตอนจะเอาโต๊ะไปหากำลังแล้วค่ะกำลังไปแล้วค่ะ กำลังสิฮอดอันนั้นแหละ
ฝนสิตกบ่จัก
เอ๊ะที่คนสิตก
อืมยังยานฝนตก โอ้ฝนตกแต่มันมองนี้มันบ่ได้มันเปียก
ผมสิไปหาเก่าผมก่อนบ่ได้เอายางมัดผมมาใส่หมวกฮุบกลับมาเลยเผาเนี่ยดีบแล้วขอกระเผาไปเผาเนี่ย
กูว่ากูเห็นมึงอยู่ในคลิปกูว่าเขาเป็นกูหันไปเด้อบ่รอดดอก
ลูกลูกมา เอ้ยไป สโลปได้ปะ
บ่รอด
เดี๋ยวสิเอายางมัดผมมาถอดหมวกกัน ลุงไปดับลุงเอากล้วยไปให้แล้วกะตาสก็ก็เตรียมตัวดีบมาน้ำน่าเลยเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกไปเลย ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปใส่เดี๋ยวไม่ใส่เราไปใส่
เราเราไปจอดรถ
อ๋อ
อันนี้เราไปเอารถไปจอด เพราะว่าห้องบริจอดในยันว่าเข้าเจ้าหาเจ้าของ
อ่า บอกว่ามันหล่น
เราไปจอดนอกๆค่ะเออแล้วก็จอดได้โดนแน่
เออทางนอกหันได้หึงซอยแปดนะ ทีมลงหัน จอดข้างในมัน มันไม่มีหมุงจอด
เก็บ มันแคบเนาะเพราะว่าเขาจะโดนเขาจะก็วิ่งเลยไง
อืม
นี่ก็ยังไปตัดเอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เปล่าก็ดูตัดกันปุ๊บปุ๊บหักก่อนหักเอาลูกอะตัดก่อนก็หักโปกเปกโปกเปกอยู่ดู หักไปหัก ยังได้เหมือนกันอันนี้เอาสามก่อน
ยังได้อีกอยู่วะนี่
สามก่อ บืดแต่มันลายกับว่า
เอามันขึ้นไว้แท้
มันขึ้นไว้ไว้หันยังเหมือนละลายมันแต่นะเฮาหาเอาสองอันสามก่อ
เออ แสดงว่ามันมีหลายมันเกิดไว้
เออมันขึ้นใหม่เรื่อยๆ อัดหน่อไม้อันนี้ฮะพอพ้นยุดก็ยุดเดี๋ยวได้บ่มีเดี๋ยวได้เนาะ
อืม แม่ตอนนี้คนมัน
มันบ่คือหน่อไม้อันนั้นเฮาเนาะบ้านเฮาเนาะ
ตอนนี้คนมันตก บอกเจ้าสิสิสอบ
เอ้ย
โอ้ยเสียดายเลยอันอ่อนๆนี่ต้มกินได้แบบนี้ อืมอ่อนอ่อน
ปล่อยหันอยากได้แบบนี้ได้หลายคะแนนมันนี่เนาะ
เนาะอันนี้น้อย
มันหักนี่บ่ได้
อันนี้น้อยมัน
บ่ได้เข้าไปในแน่เอาแต่อยู่นอกคันไปในคือแนงสิได้อยู่ แนงมัน
นี่ที่เฮาฮักอันนี้มันก็สิมันก็ขึ้นมา
แม่ แบบพอเขาดีบแล้วก็เอาแต่อยู่นอกนะแล้วก็มามาเก็บผักบุบบุบบับ
อันนั้น ผักกระถินมีอีกบ่เก็บผักกระถิน
เอ้เก็บยอดมันมาอยู่
บ่
กำหนึ่งก็ยังมาได้อย่างละกำละกำดีอีกไม่พาเอามาเครืออะไรสิฮะหน่วย
เออ
เครือ
เกลือ
แล้วก็ยอดผักอันนะ ผักสะอมอย่างละกำละกำแล้วก็ใบบักกอก
อยู่แถวนี้มันจอดรถ จอดรถยาก นอกจากว่าซอยหน้าซอยแปด อืมคืออ่อนค่ะ
อืม ตัดออกมาใหม่ๆนี่อ่อน กันคือเขาตัดตอนเช้าป้ามาหอตอนตอนแรกของแกเนาะ
อืม เออคันเราตัดไว้มันมัน
เดี๋ยวบ๊อบบี้เฮ็ดนี่บ๊อบบี้ให้สิอยากมาโทรหาข่อยจังได๋สิได้ไปสวนนี่สิเติมเงินน้ำเติมน้ำมันให้พี่ห้าร้อยเดี๋ยวสิให้พี่ไปเอา
อืม
แต่อีตูนคนเคยอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านประจำหาหน่อไม้นะแต่อีตูนเลย
คือบ่มาซะ
ก็ยังว่ารอเป็นวันอาทิตย์ก่อนเด้อ <laughs> กันบ่เป็นวันอาทิตย์นี่คือสิยาก
อาทิตย์ไรเหรอวะท่านนี่
ว่าเดี๋ยวอาทิตย์พุ่นแหละสงสัยสิได้เป็นอาทิตย์สุดท้าย
อืม
อาทิตย์สุดท้ายเพราะว่า
อืม
อาทิตย์นี้ดุ้งแล้วก็บ่ว่างแล้วเรามีเบียร์เรามีธุระอาจจะอาทิตย์นี้จะได้เป็นอาทิตย์ผู้ดีอาทิตย์สุดท้ายอยู่แหละ อาจจะได้ไปกันได้กันบ่มีอิหยังเกิดขึ้น
พี่เรา มาตอนไหน
ที่บื้ออื่นนี่แหละบื้ออื่น
พี่เราก็กลับมา
อื่นมื้อฮื้อนี่แหละเออ ที่กับบื้ออื่น
โอ้โหปอกกันใหญ่เลยมัน
เออ
เออปอกหน่อไม้จ้า
กำลังตัดมาใหม่ๆได้เลยพี่โต
ตัดมาใหม่ๆสดๆเลยนี่
เอาไปต้มไหมนี่
ต้องกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะสด
เออ ไปต้มกินกับน้ำพริก
เอาว่านี่ก็ได้จ้ะลุง
ว่างนี้ได้จ้ะ
เอาว่าเจะนั่นแกะปอกแดดอ่ะ
อร่อยหมดถ้าฟันดี
ฮะ
อร่อยหมดถ้าฟันดี
จะฟันดี
อ่า
เออ
ฟันดีอร่อยหมด
ลุงได้เอาผลไม้มาใส่แล้ว นี่ผักเฮา
รู้ฟังได้ปะ
ได้ค่ะ เข้าห้องน้ำเหรอ จ้ะเปิดไปเลย
มาพริกบักเขืออย่างละนิดละหน่อยนี่ ผักกระถิน เดี๋ยวปอกหน่อไม้กันเด้อพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเรามารอเบิ่งแกงกินน้ำกัน
แกงถ้ามีผักกินได้หลายแซ่บนะ
นะ
ครับ
รู้สึกว่าหายปวดหัวเด้อ ได้มาได้มาอยู่กับบรรยากาศเก่าๆเดิมๆนี่แหละเป็นอาชีพที่เฮาถนัด
นะ
ไปแบบนั้นบ่ถนัดปานใด
ไปแบบนั้นบ่ไหวดอก
<laughs> สิเป็นลมข่อย
ไปนำบ่ได้ดอก
สิเป็นลมไปแบบนั้นแต่ก็เนาะไป
ไปแล้วมันก็บ่ได้ม่วนดอก
เออ ไปจังได๋มันมีแต่ไปตลอดคือคือได้อยู่หม้องนี้นิดนึงหม้องนี้นิดนึงหั้นนะ
อืมเดินทางอย่างเดียวเนาะ
คือเฮาบ่ได้พักแบบเออคันคือเฮาสิไปทะเลเฮาก็ไปนอนอยู่ทะเลสินะบ้านพักจังซี้ก็ไคแน่อันนี้เฮาเดินทางเดินเดินเดินเดี๋ยวพวกนี้ขึ้นรถนอนบ่พอ
อยู่ไส บ้านพี่บีอยู่ไส
โอ้ยโกโลกสุดๆพุ่นแหละสุดชายแดน
สุดประเทศ สุดชายแดน
อืมโกโลก
ต่อไปประเทศหยังล่ะท่านี้
มาเล
มาเล
อยู่ชายแดนมาเลอะไรซะสิวะ
บ่ไปฮอดมาเลเลยเหรอไปเที่ยว
ใกล้ๆหันในชายแดนก็อยู่หั่นแหละแต่
ไปเที่ยวมาเลเหรอ
แต่ว่าบ่ได้เข้า เฮาบ่ได้เข้าไป ก็อยากเข้าไปอยู่แต่ว่า
อ๋อ
บ่ว่างพี่เราพี่เราก็บ่ว่างเราก็ พาญาติไปเที่ยว
พี่บีพาอันนั้น แม่ไปเที่ยวติครอบครัวไปเที่ยวติ
เออ แล้วพาครอบครัวไปเที่ยว บัดนี้เฮาผัดเดินทางเมื่อยตั้งแต่กรุงเทพพู้นนะเฮาไปอยู่ตลอด
อืมผักอันนี้
นอนแป๊บนึง นอนแป๊บนึงเดินทางนอนแป๊บนึงเดินทาง
ผักอันนี้ทำไมมันน่ากินจังเลย
และน้องกินก็แกงหน่อไม้แหละแซ่บ
นี่ แบบน่ะ
กับก้อยกับดาบก็แซ่บ
อันนี้ของโปรด
เดี๋ยวเขาปอกหน่อไม้กัน
อันนี้ของโปรดคือผักกระถินนี่นะได้ซ้ำนี่นะ
เออ มันบ่อยากเด็ดเด้อดน มันจะมืด ก็ได้เอาแม่นมันจะมืดกันก็ได้เอาซ้ำกินกัน